psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับข้อมูลของชุดงานระบบ โอ ที เอ ค่ะกำลังเข้มข้นเลยเกี่ยวกับช่องที่เข้ารหัสสัญญาณนะคะ
ครับ ใช่
เมื่อกี้เนี่ยเราก็คงบอกให้คุณผู้ชมหลายคนเข้าใจไปแล้วนะคะสำหรับเซตงานระบบ โอ ที เอ สิบสี่ และการที่เรายกตัวอย่างในวันนี้ควรที่จะมีสองช่องสุดท้ายรองรับนะคะในเรื่องของช่องที่เข้ารหัสสัญญาณโดยเฉพาะช่องสามกับช่องเก้านะคะเราเรียกสองช่องนี้นะคะในลำดับที่
ครับ ครับ
สิบสาม และ สิบสี่ นี้ว่าเป็นช่อง backup
ครับ
ในกรณีที่ช่องสามมีการถ่ายทอดสดนะคะจากการออกอากาศปกติของเขาจะเป็นจอดำเราก็เปลี่ยนมาดูที่ช่อง สิบสาม แทนนะคะหรือช่องเก้ามีการถ่ายทอดสดก็เช่นเดียวกันนะคะเราอาจจะเปลี่ยนมาดูที่ช่องหมายเลข สิบสี่ เราก็จะสามารถดูการถ่ายทอดสดกีฬาทุกรูปแบบได้หมดเลยนะคะที่เขาถ่ายทอดค่ะแต่นี่ก็ยังมีคำถามอยู่นิดนึงค่ะพี่เล็กค่ะว่าในช่วงเวลาปกติอะอย่างสมมุติว่านิกเป็นเจ้าบ้านเนาะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
นิกซื้อ M-Box สิบสี่ มานิกก็อยากดู
อา
สิบสี่ ช่องอะ
<chuckles>
แต่นิกต้องเสียสองช่องเพื่อที่จะรองรับในบางช่วงเวลาที่เขาถ่ายทอดเท่านั้นนะคะ
อาๆนั่น
ถ้าเป็นในช่วงเวลาปกติเนี่ยนิกสามารถที่จะทำอะไรได้กับสองช่องนั้นไหม
อะฮะ อ๋ออยากจะใช้ให้ได้ ให้คุ้มว่างั้นเถอะ
ถูกถูกถูกอยากให้คุ้ม
คือผมก็อยากให้ใช้คุ้มนะแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการ
<laughs> ค่ะ
อ่า ทำแบบนี้เนี่ย คือเป็นการทำที่ประหยัดที่สุด แล้วก็ประหยัดแรงที่สุดแล้ว
อืม
เพราะว่าการที่จะ
ค่ะ
อ่า บางคนก็บอกว่า เออ คุณก็ โอ ที เอ มาสิ โอ ทีเอ
อ่ะ
มาให้มันดูได้
ใช่ใช่
แล้วพอถ่ายทอดก็ โอ ที เอ กลับ
อ่ะ
ใครจะยืน ไปรอเฝ้า โอ ที เอ ล่ะครับ มันถ่ายทอดตีหนึ่งอย่างเงี้ย คือไอ้คน
ค่ะ
โอ ที เอ คือสงสารคนเถอะ เพราะว่าคนที่ โอที
อืม
เอ ก็เขาก็ต้องวิ่งไป โอ ที เออยู่หลายรุ่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ย
อืม
อ่า ลงทุนแค่ส่วนหนึ่งคือถามว่าถ้าเกิดว่าเรา
ค่ะ
เรามี สิบสี่ ช่อง
ค่ะ
เราอยากจะมีช่องเยอะขึ้น เราก็เป็น
ค่ะ
ยี่สิบแปด ก็ได้
อ๋อ
ก็คือเพิ่มชุดเข้ามา ซึ่งเดี๋ยวนี้ชุดก็ไม่ได้แพงมากแล้ว
ค่ะ
ท่านเพิ่มเข้ามาแล้วก็สมมติว่ามี ยี่สิบแปด ช่อง
อืม
ท่านอาจจะดูได้ ยี่สิบหก ช่อง อีกสอง
ใช่
ช่อง ทีนี้ไอ้ ไอ้ตรงนี้แหละจะทำให้ท่านเนี่ย ก็คือตอบลูกบ้านได้ อ๋อ นี่ไงก็ดูได้เยอะเลยใช่ไหม มีช่องอีกหลากหลายใช่ไหมให้ดู
อ๋อโอเค อ่า งานระบบไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเพิ่มมาอีกเซตหนึ่งเลยละกัน
อ่า ใช่ครับ <laughs> เอ๊ะ ทำไมทำเสียงอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> เอาน่าเออ
พี่เล็กแต่ในเรื่องของการทำ โอ ที เอ เองอะค่ะอันนี้นี่ขออนุญาตถามส่วนตัว
ครับครับ ครับ
มันไม่สามารถที่จะตั้งเวลาได้หรอ
ว่าให้มัน
ว่าโอเค อ่ะช่องสามจะมีการถ่ายทอดสมมติบ่ายสองเงี้ย
อ่าฮะ ครับครับ
อาจจะไม่ต้องใช้แบบว่าเจ้าหน้าที่ในการที่จะต้องแบบว่าวิ่งไป โอ ที เอ เหมือนที่พี่เล็กบอกไง เราตั้งเวลาไว้เลยว่าอะถ้าสมมุติตรงช่วงบ่ายสองนะให้ยิง
ครับครับ
โอ ที เอ ไปเลยอัตโนมัติ
อ๋อให้เปลี่ยนเองอัตโนมัติ อันนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือว่าวิธีการ
ใช่
ซึ่งผมพอดีตรงเรื่องของ
อ๋อ
โอ ที เอ ผมไม่ผมไม่ผมไม่เข้าใจว่าในส่วนของเขาอาจจะมีซอฟต์แวร์
ค่ะ
ซึ่งอาจจะต้องใช้คนในการคีย์ก็ได้ไง
อืม
อ่านี้ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดว่าทำเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ไปนั่งคีย์อยู่เนี่ยลำบากเราก็
อ่ะ ใช่
ทำเป็นช่อง backup จริงๆก็เหมือนเครื่องบ้านแล้วนะน้องนิกเพราะว่าเครื่องที่ใช้ตามบ้านก็ต้องไปเปลี่ยนอยู่อยู่ดีไง
ค่ะ อืมอืมอืม
อ่าไปเป็นร้อยเก้าสิบกว่าใช่ป่ะ อันนี้ก็เทียบเคียงแต่น้อยกว่าด้วยเลขเหลือ
ใช่ใช่
สิบสาม กับ สิบสี่ เองใช่ไหม
เอาอะง่ายง่ายสะดวก
อ่านะครับ
เอาเป็นว่าเราจะต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจนะคะเราจะไม่ได้ลำบากใจในการใช้งานนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็มีความสุขกับการรับชมการถ่ายทอด มีเพื่อนช่างสอบถามเข้ามาค่ะพี่เล็กค่ะว่าถ้าเซตงานระบบของเราเนี่ยเอ่อเมื่อกี้ที่เราบอกว่า
ครับ
สิบสี่ ช่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราเปลี่ยนเป็น multi switch แล้วเรียบร้อย มีการ โอที
ใช่ใช่ใช่
เอ ได้สบายมากนะคะ แต่ถ้าเขาอยากรับชมช่องในดาวเทียมดวงอื่น
อ่าอันนี้มีเลย
นะคะเราจะต้องมีการ โอ ที เอ ได้ด้วยไหมยังไงอะคะ
เอ่อก็ในส่วนของการ โอ ที เอ เนี่ยเน้นไปเลยนะครับ ก็คือ โอ ที เอ เฉพาะไทยคมเท่านั้น
อืม
แต่ถ้าเป็นดาวดวงอื่นเนี่ยเราไม่ได้ โอ ที เอ ให้ เพราะว่าในเรื่องของการ โอ ที เอ เนี่ยหน้าจานมันหันไปเอเชียแซทสมมุตินะ
ค่ะ
หน้าจานหันไปที่อื่นเนี่ยเราไม่ได้ไปเช่าความถี่เพื่อ โอ ที เอ ที่อื่นไง ที่ดาวอื่น
ค่ะ
ฉะนั้น โอ ที เอ ไม่ได้
อือฮึ
เพียงแต่ว่าให้ท่านเนี่ยอ่าคือจริงๆข้อดีของที่เป็นดาวเทียมดวงอื่นนะครับเขาไม่ค่อยมาเปลี่ยนความถี่กันบ่อยๆเหมือนบ้านเรา
เออเออเออ
เออเขาจะคงไว้ตลอดเลย ฉะนั้นในในเรื่องของการที่จะเปลี่ยนบ่อยๆไม่มี
ค่ะ อืม
นะครับ ท่านลงความถี่ไหนแล้วเนี่ยจะอยู่ความถี่นั้นแหละ
อืม
ค่อนข้างตลอดเลย คือหลายปีที่ผ่านมาผมก็สังเกตดู เอเชียแซทเนี่ยก็ยังส่งแบบเดิม ส่งความถี่เดิม
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านจะส่งเป็นความถี่ดาวอื่น
ค่ะ
แนะนำว่าให้มีซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่ง เพราะก็คือซอฟต์แวร์เดิมนั่นแหละที่เราเคยเคยใช้งานกันก่อนหน้านี้
อืม ไม่มีการ โอ ที เอ
อ่าไม่มีเมนู
อืม
โอ ที เอ เพื่ออะไรเพื่อที่จะไม่ให้เครื่องเนี่ยมัน reboot เพื่อที่จะเช็คความถี่ เพราะว่าเดี๋ยวเขานึกว่าเปลี่ยน key เปลี่ยนอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
ค่ะค่ะ
reboot ซึ่งผมว่ามันจะยุ่งให้ท่านอัพซอฟต์แวร์ด้วยตัวเดิม
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
หลายท่านก็คงจะมีอยู่แหละ เพราะว่าตอนที่เราขึ้นเว็บไซต์เราก็มีให้ดาวน์โหลดอยู่ใช่ไหมครับ หรือถ้าไม่มีเดี๋ยว
อืม
เอ็ม เทค จะส่งไปให้ก็คือสามารถที่จะอัพรุ่นเนี้ยให้เป็นแบบรุ่นธรรมดาสำหรับสี่ห้า
อืม
ช่องที่เป็นดาวอื่นนะครับ
อือฮึ
ท่านก็ส่งได้แบบสบายใจก็คือมันไม่ โอ ที เอ แน่ แล้วก็ไม่เปลี่ยนแน่นอน
อืม
เพราะว่าความถี่ต่างประเทศไม่ค่อยเปลี่ยน
ค่ะ อ๋อโอเคแล้วอุปกรณ์ล่ะคะก่อนหน้านี้เราบอกว่าพอเปลี่ยนมา
นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ครับ
โอ ที เอ ปั๊บเราจะใช้เป็น multi switch แทนแต่ถ้ายังเป็นแบบเดิมเราก็ต้องกลับไปใช้ตลับแยกเหมือนเดิมสิคะ
อ่าครับผม ใช่เฉพาะชุดนั้น ส่วนใหญ่ดาวเทียมอื่นเนี่ยจะมีช่องที่น่าสนใจอยู่ประมาณสัก สี่ห้า ช่อง
อ่า
เราอาจจะใช้ตัวตลับแยก เอส หก นะครับเพื่อที่จะแยกมาสำหรับ
อืม
สี่ห้า เครื่องเนี้ยที่ที่จะที่จะเป็นดาวเทียม
ค่ะ
เอ เอ แซท สมมุตินะครับ
คืออิสระออกจากเซตของ โอ ทีเอ
ถูกต้องต้องแยกออกจากกันนะครับเพื่อไม่ให้มันมารบกวนกัน
อืม
แล้วก็ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าท่านต้องติดจานแยกหนึ่งจานแยกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือตัวตลับแยกก็ต้องแยกกันนะครับแล้วก็สายที่เข้ามาก็เข้ามาในพอร์ตนี้ก็จะเป็นคนละชุดกับชุดที่
อืม
โอ ที เอ ของเรา
อ
นะครับ จะแยกืกันในเซต
ม
แต่ว่าถ้าท่านแจ้งมาเนี่ย เอ็ม เทค จะแยกให้เรียบร้อยอยู่แล้ว แล้วก็ยึดแล้วก็เจาะรูเผื่อไว้สำหรับดาวดวงอื่นแล้วแปะไว้ให้เลย
ค่ะ
ว่าคนละดาวกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ จะทำให้เรียบร้อยครับผม
แบบนี้เขาเรียกว่าลูกผสมอ่าแต่คุณเพื่อนช่างเองจะต้องแจ้งความจำนวนของลูกค้ามาอีกทีนึงว่าลูกค้าต้องการดูช่องไหนยังไงคุณลูกค้าไปดูไปหาข้อมูลว่าช่องเนี้ยออกอากาศในดาวเทียมดวงไหนความถี่เท่าไหร่นะคะ
ลูกผสมใช่ <laughs> ลูกผสม ถูกต้องครับ ครับ ใช่
แล้วก็แจ้งทาง เอ็ม เทค เอ็มเทค
ครับผม
จัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยคุณก็จะได้เซตงานระบบแบบ
ใช่ครับ
สิบสี่ ช่องยกกลับไปติดตั้งที่บ้านลูกค้าได้เลย
ใช
นะคะกับอีกหนึ่งคำถามค่ะ
่
คุณเพื่อนช่างบอกว่าในการที่จะไปจูนแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ อือฮึ
ตอนนี้เนี่ย โอ้โห จะต้องมานั่งลบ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 
<laughs>
นะ ช่องที่มันไม่ได้ตรงหรือว่าไม่ได้ซิงก์กับที่พี่เล็กตั้งไว้ว่าเป็นซี
อาๆอะฮะ ครับผม
เอช เท่าไหร่เนี่ยค่ะ
ครับ
มันเหนื่อยเหลือเกินอ่ะมันมีบ้างไหมที่สมมุติจูนเข้าไปปั๊บ
ครับ
แล้วมีช่องที่เราต้องการเลย
ก็กำลังทำอยู่ อ่า ก็คือตอนนี้เนี่ยในเรื่องของซอฟต์แวร์มีการพัฒนาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับไม่
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าถึง อ่า ถึงแม้ว่าท่านจะจูน อ่า ด้วยมือหรือท่านจะลบด้วยมือเนี่ย พนักงานผมก็ลบด้วยมือเหมือนกัน <laughs> มันก็จะคือ
<laughs> ตอนนี้ ตอนนี้ข้อล็อกมาแล้วค่ะ
คือจะช้าเหมือนท่านนั่นแหละทีนี้พอช้าเหมือนกัน
เออ
ผมก็ต้องหาวิธีใช่ป่ะ ผมว่าไม่ให้พนักงานผม
ค่ะ นี
มามาเสียเวลาหรอกอ่าฉะนั้นนี่ยังไงเนี่ย
่เป็นห่วงเออ
อ่า เพื่อนช่างสบายใจได้ว่าท่านได้แบบช่องแบบแยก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 แน่นอน
อ
อ่า ท่านอัพเข้าไปก็เหลือช่องเดียว
ืม
เหลือช่องเดียว เหลือช่องเดียวแล้ว
ค่ะ
แล้วจะง่ายขึ้นเยอะหลังจากนี้ เพราะว่าเราพัฒนาซอฟต์แวร์อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ซึ่งเวอร์ชันนี้จะทำให้ อ่า ตัว ตัวเครื่องเนี่ยมันมีความสามารถเยอะขึ้น แล้วก็ตัว
อ๋อ
อ่า ช่องต่างๆเนี่ย ท่านไม่ต้องมาจูนอย่างที่น้องนิกบอกทำให้
ค่ะ
ทำให้แล้วนะ แต่ว่ายังไม่เสร็จแค่นั้นเองอ่า
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ท่านรอนิดนึง เดี๋ยวได้ ได้ใช้แบบนี้แน่นอน และจะสะดวกขึ้น
อืม อืม คุณเพื่อนช่างก็เตรียมยิ้มร่าได้เลยนะคะแล้วกับอีกวิธีหนึ่งค่ะ
ครับผม
คุณเพื่อนช่างเราบอกว่าเขาอ่ะจะต้องไป
ครับ
search แบบ auto แบบนี้ค่ะเพื่อที่จะแบบว่าเออเลือกสรรช่องอีกทีหนึ่งแบบนี้ได้หรือเปล่าอะคะ
อือฮึครับ อ๋อ ก็ถ้าเกิดว่าเราไป search เพื่อที่จะหาช่องเองสมมุตินะครับ
ค่ะ
เราจำอะไรไม่ได้ เรา เราไม่มีอะไรไป เราไม่มีเครื่องมือที่ไปจูนใช่ไหมครับเราก็บอกว่างั้น
โอ้โอ้โอ้ ค่ะ
auto search มาให้หมดเลยทั้งดาว แล้วเดี๋ยวเราค่อยลบเอง
อ่า ค่ะ
แล้วมันจะขึ้นเป็นชื่อของช่องนั้น อย่างเช่นเขาส่งมาว่าเป็น อ่า เดี๋ยวสมมติว่าช่องเราแล้วกัน ช่อง psi
ค่ะ พี เอสไอ
ก็อาจจะขึ้นเป็น psi Channel
อืม
อย่างนี้เนี่ยท่านก็ลบปั๊บเหลือช่องเดียว
อืม
ไม่ได้นะครับ <laughs> จะบอกว่าไม่ได้
อืมเอ้า เหรอ
ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะล็อกเฉพาะช่องที่ขึ้นต้นด้วย ซี เอช เท่านั้น ถ้าเกิดว่าเป็นชื่ออย่างอื่นนะครับ ถูกลบหมดเลย จะกลายเป็นพอท่านดึงปลั๊กเสียบใหม่นะครับ จะขึ้นว่าไม่มีช่องรายการ
อ้าวพี่เล็ก
อ่า ไม่มีช่องรายการ
แล้วเวลาตอนที่เขา search มา auto ตอนนั้นน่ะ
ครับครับ
มันไม่มีมาให้เลือกว่าเป็น
มีมี
ซีเอส หนึ่ง ซี เอส สอง ซี เอส สาม เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะมาจากสถานีส่ง
เป็นเหมือนแบบว่าชื่อรายการช่องปกติเหมือนงานบ้าน
อ่า ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนช่องงานบ้านเลย
อ่ะ
ฉะนั้นไม่ได้ ไม่ได้ ท่านไปลบไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราล็อกเป็นแบบ ทำ ทำไมถึงทำระบบนี้ เรา
ค่ะ
เราต้องการให้ ให้ ให้ช่องเนี่ย อ่า มัน มันเป็นช่องที่เป็นโค้ด
อืม
มากกว่าชื่อช่องรายการ เพราะว่าช่องรายการมีโอกาสเลิกส่งมีไหม
อืม แน่นอนอืม
มีนะครับเลิกส่ง ทีนี้ถ้าเลิกส่งสมมุติว่าเราอิงไว้ว่าเป็นช่อง อ่า สมมุติว่าช่อง เอ บี ซี แล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดช่อง เอ บี ซี เกิดเลิกส่งขึ้นมา
อืม
แล้วไอ้ อ่า ทางการ โอ ที เอ ของเราเนี่ย ก็ยังต้องมีช่อง เอ บี ซี นะครับ เพื่อให้มันมาสวมถูกปะให้มาสวมแล้วอัปเกรดช่อง
อืม
เอ บี ซี แต่รายการไม่ใช่ เอ บี ซี แล้วนะ
อ่าอ่าใช่
รายการจะเป็นช่องอื่นที่มาทดแทน ฉะนั้นเราจะรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมเราจะต้องไป โอที
อ่า
เอ เพื่อช่องนี้ แต่เพื่อให้ดูรายการอื่น
ใช่
มันไม่ได้ไง
อ๋อ
เราก็เลยอิงให้เป็น
โอเค
ซี เอช เนี่ย ซึ่งเป็น ชื่อที่เราตั้งขึ้นมา แล้ว
อืม
ไม่ได้อิงกับช่องอะไรเลย
ค่ะ
อ่า สามารถเปลี่ยนรายการได้ตลอดเวลา
โอเคสิ่งหนึ่งที่คุณเพื่อนช่างอาจจะต้องมีการต้องจำเพิ่มเติม <laughs> นั่นก็คือการจูนช่องนะคะ
นะครับ <laughs> ต้องจำเพิ่มเติม <laughs> เออ
ห้ามจูนแบบ auto เด็ดขาด
ใช่ ห้าม search เอง
อ่าจะต้องมีโค้ด มีรหัสนะคะที่คุณจะต้องเข้าใจนะคะ
ครับ
ไปจูนให้มันถูกต้องแล้วเครื่องเขาจะได้รู้จักกันและกัน
ใช่
แล้วก็ได้ช่องที่คุณต้องการนะคะอ่ะ
ผม ใช่
แล้วกับอีกหนึ่งข้อค่ะ คุณเพื่อนช่าง
เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนี้นิดนึงดีไหมก็คือในเรื่องของ
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
ซี เอช เนี่ย หลายคนก็บอกว่ามันจำไม่ได้
ค่ะ
ชื่ออะไรไม่รู้ช่องอะไรใช่ป่ะ
ถูก
คือถ้าเกิดว่าเป็น ซี เอช เนี่ย ท่านจำไม่ได้แน่นอน ผมก็จำไม่ได้
อืม อุ๊ย
ฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยทำเป็นตารางมาให้คือตารางเนี่ยจะมีโลโก้ทุกช่องเลย
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็พร้อมกับกำกับว่า ซี เอช อะไร ซึ่งเดี๋ยวจะทำเป็น
อืม
เป็น เป็นตัวแผ่นนี้แหละสำหรับท่านไปเทียบ
ค่ะ
ท่านก็เลือกให้เราเลยว่าท่านจะส่ง
อืม
พอร์ตนี้ไม่ พอร์ตที่ สิบสี่ ไม่จำเป็นต้องเป็น
ค่ะ
ซี เอช สิบสี่ นะครับอาจจะเป็น
ค่ะ
ซี เอช ที่ สองร้อย ก็ได้
อืม
แต่ว่าท่านไปดูก่อนว่าไอ้โลโก้ที่เราทำไปให้เนี่ย
อ่ะ
ใน ใน สองร้อย สามร้อย ช่องเนี่ยเออ
ค่ะ
มันมีช่องที่ท่านต้องการคือโลโก้นี้ช่องนี้ ถ้าท่านรู้จัก ซึ่งเพื่อนช่างส่วนใหญ่ส่งช่องประจำประจำอยู่แล้ว
ค่ะใช่
ก็จะมีโลโก้ให้แล้วเทียบมาเสร็จสรรพเลยท่านไม่ต้องจำไม่จำเป็นต้องจำนะครับ
อ๋ออ่าอ่า
อ่า เพราะมันยาก
อ๋อเพราะว่าอย่าไปจำเลยค่ะ
อ่านะครับ
คุณเพื่อนช่างขา ก็ถือกระดาษแผ่นนี้ไปเนี่ย เออ พอเวลาไปจูนก็ดูนิดนึงก็แค่นั้นเอง
อ่าใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เพื่อนช่างมี iPad มี iPhone มี Android โอ้ทุกสิ่งอย่างง่ายแล้วนะคะ
เอ อ ใช่ใช่ง่ายง่ายง่าย ง่ายมาก
ไม่ต้องถือเป็นกระดาษแล้ว และอีกข้อหนึ่งสุดท้ายก่อนที่จะจบละกันนะคะสำหรับตัว
ใช่แล้ว ครับผม
Z File เนี่ยอุ้ยคุณประโยชน์เยอะแยะมากมายกว่าการสรร
ครับผม ใช่แล้ว
เอ่อ อะไรนะ search หาสัญญาณเท่านั้นเออยังเป็นตัวฝากซอฟต์แวร์ได้ด้วย
ครับ ครับ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นะคะแต่บางคนบอกว่าหู้ไม่มี Sat-Fi อ่ะเออยังไม่ได้ซื้อเลยอย่างเงี้ยทำยังไงดี
อืมทำยังไง ใช่ใช่ ก็มีตัวเทียบได้ก็คือท่านก็ต้องมี receiver อยู่แล้วใช่ป่ะ
ค่ะ
receiver เอส เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ท่านฝากซอฟต์แวร์เข้าไป
อือฮะ
นะครับ แล้วก็ท่านต้องมี tv ตัวหนึ่งสำหรับติดจานอยู่แล้วเนาะเพื่อนช่างก็จะมี
อ่าอ่า
tv จะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่ท่านก็ต่อ
ค่ะ
เอ วี จากตัว เอส เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้าไป แล้วท่านก็กดเมนูแล้วก็เข้าไปเพื่อที่จะถ่ายเครื่องกับเครื่อง ก็คือถ่าย
อืม
เอส เอ็กซ์ เข้าไปตัว M-Box ไม่ว่าแต่ท่านต้องฝากให้ถูกรุ่นนะ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่า <laughs> จะเป็น M-Box สิบ ท่านก็ต้องฝาก อ่า M-Box สิบ เข้าไปในเครื่องนี้ก่อน
อ่าสำหรับซอฟต์แวร์
แล้วก็ถ่ายเข้ามา อันนี้ท่านก็ใช้เครื่องมือที่มีท่านที่เครื่องที่ท่านมีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์สูงสุดได้เช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าไม่มี
อ่า
เอส เอ็กซ์ อีกล่ะคะ
อ่า ก็ซื้อ Sat-Fi ไป
<laughs>
<laughs> ง่ายเลยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กได้ไหม
เออ อ่าโน้ตบุ๊กได้ โน้ตบุ๊กก็ได้
อื
แต่ว่านั่นแหละก็จะแพงกว่าตัวนี้ไง
ม เออนะอ่ะ
เออใช่ไหม
วันนี้ค่ะ Sat-Fi ราคาพิเศษ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ แต่เราจะบอกว่าไอ้ตัว
<laughs> เออ
Sat-Fi เนี้ยคุณเพื่อนช่างสามารถที่จะใช้งานใช้ประโยชน์กับเขาได้เลยนะคะเป็นตัวฝากซอฟต์แวร์
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็น M-Box สิบ
ครับ
นะคะ ก็ M-Box สิบ นะ ซอฟต์แวร์ M-Box สิบสี่ ก็ M-Box สิบสี่ แยกกันนะคะ อย่างชัดเจน มีหลาย ๆเคล็ดลับหลาย
ใช่ครับ
ๆ หัวข้อเหมือนกันนะ ในการที่จะจูนนะคะ ในเรื่องของชุดงานระบบ โอ ที เอ ค่ะสำหรับรายละเอียดต่าง ๆ สามารถชมย้อนหลังได้หากใครไม่เข้าใจนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช satanswer ค่ะ เราจะมีการอัปเดตไว้ตรงนั้นตลอดอยู่แล้วนะคะ Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คือหมายถึงว่าเซตงานระบบ M-Tech สิบสี่ เนี่ย
M-Box ครับผม
M-Box สิบสี่ ช่อง สามเป็นซี
ช่อง ครับ
เอส เจ็ดนี้เอ้ย
ครับ
ช่อง เจ็ดซี
ช่องเจ็ด
เอสสาม
ซี เอสสาม อ่า
ก็ไล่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 ไปเรื่อยๆแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ ถ้า คุณผู้ช่างคุณผู้การเลือกช่องการอะไรอ่ะ
นะครับ
ก่อนที่จะมาเข้างาน
เอา <laughs> อ๋อเอาอันนี้ไงเออ
<laughs> แล้วก่อนที่จะมาเข้าการ เออรหัส
ตายแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวขอเปิดก่อน เดี๋ยว ตัด <laughs>
เออเออ